โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี สังกัดเทศบาลเมืองบางกะดี จังหวัดปทุมธานี เปิดการเรียนการสอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม บนเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบสาม ตารางวา จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ เรียนดีมีคุณธรรม เอกลักษณ์ คุณธรรมนำมารยาท คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบางกะดี นายธวัชชัย อึ้งอัมพรวิไล นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี นายเกียรติศักดิ์ตั้งเจริญถาวร รองนายกเทศมนตรี นางสุพนิชศรีพระราม รองนายกเทศมนตรี นายสุรชัยโชวิวัฒนา รองนายกเทศมนตรี นายสราวุธอึ้งอัมพรวิไล เลขานุการนายกเทศมนตรี นายธนากรอึ้งอัมพรวิไล เลขานุการนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี นางพัชราภรณ์ราชโรจน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางอัญชลีลัดดาแย้ม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวรัญญาแสงน้ำ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้องปฏิบัติการภายในโรงเรียน ห้องโฮมเธียเตอร์ สร้างประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ที่สมจริงและมีคุณภาพ ห้องคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด เป็นแหล่งรวบรวมและให้บริการความรู้ หนังสือ วารสาร สื่อดิจิทัล การค้นคว้าการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี ซี ที พี เป็นห้องเรียนที่เน้นการเรียนวิชา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อังกฤษ จีน และเทคโนโลยี สระว่ายน้ำ สร้างการเรียนรู้เสริมทักษะการว่ายน้ำ พัฒนาด้านร่างกายและกล้ามเนื้อทุกส่วน เสริมสร้างพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ ห้องดนตรีไทย เป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้ ฝึกซ้อมด้านดนตรีไทย และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ห้องนาฏศิลป์ไทย ส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ผ่านกิจกรรมนาฏศิลป์ไทย ส่งเสริมร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ปลูกฝังวัฒนธรรมไทย ห้องวิทยาศาสตร์ ที่เน้นการทดลอง การเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องศาสตร์พระราชา สำหรับศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา หรือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ห้องวัฒนธรรม เป็นพื้นที่ในการอนุรักษ์ สืบสาน และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ของท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานี และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม ศูนย์การเรียนสวนสมุนไพร เป็นแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์พันธุ์พืชสมุนไพร รวมถึงส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากสวนสมุนไพร ให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนานักเรียน ด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีศักยภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนมีแผนพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน จัดกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้อย่างเหมาะสม ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ทักษะอาชีพ พัฒนานักเรียนโดยคำนึงถึงความเสมอภาค และพัฒนานักเรียนตามช่วงวัยตามความสามารถ ส่งผลทำให้ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน พัฒนาสูงขึ้น และเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี เป็นโรงเรียนคุณธรรม และเป็นโรงเรียนต้นแบบศีลธรรมฟื้นฟูโลก มุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียนของโรงเรียนให้เป็นคนดี ก่อนเป็นคนเก่ง มีลักษณะนิสัยที่ดีงาม ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ปลูกฝังจิตอาสา จิตสำนึกการมีส่วนร่วม รักทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงาน ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านที่สอง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี ก่อนเป็นคนเก่ง มีศักยภาพ มีปัญญา เรียนรู้อย่างมีความสุข และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยยึดหลักการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์ความต้องการ ร่วมกำหนดเป้าหมายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างหลักสูตรสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา สร้างแบบแผนการประเมินพัฒนาการของนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนการสอน นอกจากนั้น มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ จากประสบการณ์เสริมพัฒนาการของนักเรียนได้เต็มความสามารถ ดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ได้รู้จักใฝ่หาความรู้ แสดงความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ กล้าแสดงออก รู้จักกาลเทศะ ปฏิบัติตนตามมารยาทสังคมได้อย่างถูกต้อง เคารพกติกา มีน้ำใจนักกีฬา โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการวิเคราะห์ และกำหนดเป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และความคิดเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล มีแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนส่งเสริมการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการใช้เทคโนโลยีในการบริหารการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำในการบริหารสถานศึกษา มุ่งพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยยึดการบริหารในรูปแบบ Smart School และได้นำกระบวนการบริหาร พี ดี ซี เอ พัฒนาการเปลี่ยนแปลงให้เกิดประสิทธิผล อีกทั้งมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้พร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดเก็บงานอย่างเป็นระบบ และจัดให้มีเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จัดให้มีห้องเรียนคุณภาพ และใช้ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ทำให้ชุมชนมีความมั่นใจ เชื่อมั่นต่อระบบการบริหารการจัดการ ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยครูผู้สอนทุกคน ร่วมกันวางแผนพัฒนาหลักสูตร โดยการศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อนำมาวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ และตัวชี้วัดในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีองค์ประกอบครบด้าน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตร ส่งเสริมความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการสอดแทรกภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี ให้กับนักเรียนได้สืบค้นข้อมูลตามขั้นตอน ที่ออกแบบไว้อย่างครบด้าน และมีคุณภาพ ด้านที่ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี ได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบบวรสวยด้วยมือเรา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินด้านการอ่านของผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนน หนึ่งร้อย เต็ม จำนวน สิบแปด คน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับประเทศ ในการแข่งขันดนตรีไทย รอบชิงสิบถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันกีฬาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิง ได้รับรางวัลอันดับสิบระดับประเทศ การแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย นนทบุรีเกม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันหมากฮอตไทยหมากรุกไทย ได้เป็นตัวแทนระดับภาคกลาง โครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคกลาง นครนนท์วิชาการเกม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงงานภาษาจีน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคกลาง นครนนท์วิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประดิษฐ์สิ่งของวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัล เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคกลาง นครนนท์วิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กหญิงพฤกษาสีแย้ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศคนเก่ง ในโรงเรียนท้องถิ่น รายวิชาภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพัชราภรณ์ราชโรจน์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น สังกัดเทศบาลแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเทศบาลเมืองบางกะดี ได้รับรางวัลสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด